โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ อันนี้มารีวิวอมาโจอีกรอบนะครับ เป็นสาย อีกสายหนึ่งนะครับ แต่ก่อนจะไปดูสาย skill นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ อ๋อแล้วก็มี trick หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ เลือกตัวอมาโจไม่ทันนะครับ วันนี้ผมก็ มีมาบอกกันนะบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ นั่นคือการกด Favorite นะครับ กดอย่างนี้นะครับ คือถ้าคุณไปกดตัวไหน ตัวนั้นจะเป็นตัวแรกที่ให้เลือกนะครับ ใครที่กดไม่ทันก็ลองใช้วิธีนี้ได้นะครับครับ ต่อไปเราจะไปดูเอ่อ item นะครับ item ผมจะใส่เป็น Attack Weight นะครับ Score Shield แล้วก็ Buddy Barrier damage อาจจะน้อยนะครับ แต่ว่าเน้นยืนนานแล้วก็ทำสกอร์ให้ได้ Attack เยอะๆนะครับ Attack จะมาจาก Attack Weight นะครับ ตอนนี้นะครับเกมได้อัปเดตให้มีการ เอ่อเห็น cooldown ของ item ด้วยนะครับ อย่างถ้าเราใช้ Buddy Barrier ไปเราก็จะเห็น cooldown อยู่ที่ข้างล่างของตัว skill นะครับ ไอ้ Score Shield ก็เช่นกันนะครับ เมื่อก่อนเขาไม่มีบอกนะ สงสัยเขาได้ยินผมบ่นนะ เขาก็เลยใช้ไอใส่มาให้นะครับ สายวันนี้ที่เราจะเล่นนะครับ เป็นสาย Skill Storm นะครับ แล้วก็ อ่า Glacial Grill จะเป็นสายที่ เน้นการโจมตีจาก skill นะครับ ไม่ได้เน้นการโจมตีจากตัวอมาโจมาก เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ แต่จะเพิ่ม damage ในระยะกว้างๆเลยนะครับ สายนี้เป็นสายแบบ skill ค่อนข้างหมู่นะครับ และ skill นี้นะครับ ก็โจมตีกลับมาได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูการใช้ skill นะครับว่า มีวิธีการใช้แล้วก็วิธีเทคนิคในการใช้อย่างไรบ้างครับ โอเคครับเราก็มาดูวิธีการใช้ skill ของ Skill Storm แล้วก็ Glacial Grill นะครับ Glacial Grill ไหมผมอ่านถูกไหม skill แรกนะครับ เป็นการกระโดดทับศัตรูนะครับ ก็มี damage หนึ่งทีนะครับ ฮิตเดียวนะครับ ทุกคนจะสังเกตว่ามันมี damage ที่ต่างกันครับ เห็นเกจข้างบนไหมครับ พอร่างสามเนี่ยเราจะได้เกจนี้มานะ และ skill จะเปลี่ยนไปนะครับ เหมือนเป็นธาตุพืชนะครับ จากธาตุดินเป็นธาตุพืช มันจะทำให้แรงขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น skill ที่สองนะครับ เรียกงี้ง่ายกว่านะ ตัวมาโจนะครับจะทำการพุ่งไปนะครับ แล้วก็เตะศัตรูกลับมานะครับ และเมื่อครบเกจเนี่ย มันจะทำการเตะแรงขึ้นนะครับ แถมทำให้เราได้โล่ด้วยนะครับ อันนี้จะไม่มีโล่ครับ พอครบเกรดที่สามนะครับ ก็จะทำให้ได้โล่นะ ทุกคนดูเกรดที่สองไว้นะ พอเรา อุ้ย มีอาการหน่วงนิดนึง นะครับ ตอนนี้เราไม่มีโล่ใช่ไหม พอเราใช้ปุ๊บ ยังไม่มีไม่มี อันนี้ อันนี้ โอเค แต่เราสามารถเตะโจมตีได้ด้วยนะครับ มันจะเหมือนเป็นสองฮิตเลยนะ เวลาเราโจมตีแบบต่อเนื่องอะ เห็นไหม และวิธีการใช้ของวิธี combo ของตัว skill สอง skill นี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นเก็บสอง stack ก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิดด้วย skill นี้นะครับ เตะกลับมาใช่ไหม แล้วเราก็ใช้ skill ซ้ำครับ เอ้ย เดี๋ยวผมลืมปิด cooldown สักครู่นะครับ <laughs> ไม่ได้รัวขนาดนั้นนะ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะทำได้สองทีเลยนะครับ ถ้าเราโจมตีไปอีกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะได้อีกทีหนึ่งเลยนะ ซึ่งมันจะทำให้ damage แรงมากนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูตอนเลเวล อ่า สิบห้านะ อันนี้ผมไม่ได้ปิด เอ้ย ไม่ได้เปิด ไม่ได้ปิด cooldown โอเค เก็บสองแตกก่อนนะครับ ชึบ สังเกตว่ามัน โอ้โห damage หกหมื่นเลย เอ้ย หกพันเลยนะครับ หกหมื่นเยอะไป ถ้าเราต่อด้วย ulti เรานี่คือแบบ โคตรแรงนะครับ แต่ถ้าจังหวะนี้ใช้ skill นี้ก็ได้นะครับ จะทำให้ได้โล่นะครับ แล้วก็หนีศัตรูได้นะ หรือจังหวะไล่ก็ได้นะครับ โอเคครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นสาย skill Storm นะครับ skill กระทืบนี้นะ ต่อไปเราจะไปดูภายในเกมนะครับ ว่ามีวิธีการใช้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เทคนิคการเล่นอย่างไรนะครับโอเคครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ อยู่ในเกมนะครับ โอเคครับ เรามาเล่นอมาโจกันต่อนะครับ อันนี้ผมจะเล่นเป็นอีกสายนึงนะครับ เป็นสายซ้อมนะ สายที่กระทืบ เอ่อ พื้นลงทัก พื้น กระทืบเท้าพื้นลง ลงพื้น เออ อะไรวะ จะพูดอะไรเนี่ย ตอนนี้มันก็จะ รู้สึกแปลกๆนะครับ เพราะว่า เอ่อ ข้างผม เอ เอฟ เค สองคนน่ะ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ มีตัวใหม่มาแล้วถ้าเขาไม่ได้เล่นเนี่ย เขาก็จะจะเกมกันนะครับ เขาคิดว่าเขาออกไปแล้วเขาจะได้เล่นน่ะ จริงๆเขาก็ต้องเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เราเล่นเป็นสายทำสกอร์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาใน map หิมะนะ โอ้ map หิมะแบบเครื่องผม lag มากเลย frame rate ตกยับ รู้สึกว่าตั้งแต่เขาปรับใหม่มานะครับ frame rate ค่อนข้างตกนะ เป็นที่เครื่องผมน่าจะเริ่มเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ เกมเอฟเฟกต์เยอะขึ้น อุ๊ย สู้ได้ปะเนี่ย ว่าทำไมเราห้าวหาญอย่างนี้ ถอยได้ไหมเนี่ย ผมอยากจะ สู้มันได้ไหมเนี่ย ผมมันติดคีย์แน่เลยวะนั่นไง เขาตีครั้งที่สามเขาตีแรงนะครับ คือเราต้องมี skill นิดนึงนะ skill ที่ทำซีซีใส่เขาเราถึงจะสู้เขาได้นะเนี่ย เมื่อกี้เราเลือดน้อยกว่าด้วยโอ้ยเก็บเลือดเราไปด้วยเหรอ มาสิ มาอีกรอบแล้ว นะเวลเยอะกว่าแล้วไง โอเคเราเก็บให้เวลเจ็ดนะครับ เวลหกดิ เวลหกเอามาโจว่าเก่งแล้วครับ มันเป็นตัวที่วิวัฒนาการไวมากนะ ไอ้นี่ก็ต่อจังเลยฮะ เลือดไม่มีด้วย แต่ถ้าผมเวลหกนะ ผมเตะมันกลับมาแล้วนะ อ้าว อ้าว มีความอยากกระชูด อือหือ เขาน่าจะสกอร์น้อยนะเขาเลยชูดทันอะ ครับเราอัพเป็น skill กาซี่นะครับ เขารู้หรือเปล่า น่าจะไม่รู้นะ ขอทำสกอร์ก่อน skill นี้เอาไว้หนีได้นะครับ คือถ้าเอ่อเห็นเกตที่อยู่บนตรงข้างล่างชื่ออมาโจใช่ไหมครับ มันจะทำให้ skill ใช้ได้อีกรอบนึงนะ มันจะ reset cooldown เลยนะ มาเยอะเกินไปละ นี่ล่ะ กระทืบ กระทืบไปเลย แรงปะล่ะ ชุดเดียวรู้เรื่อง อันนี้คือเขายืนเฉยหรือเขายืนรอเนี่ย อุ้ย เขาต่อยแล้ววะ อันนี้เป็นโหมด อ่า ธรรมดานะครับ ไม่ได้จ่ายอันดับนะ เพราะว่าในจ่ายอันดับนี้ไม่ได้เลือกเลยนะครับ ยังไม่มีใครตีโรตอมนะครับ ข้างล่างเขาน่าจะเอาเต่าได้อยู่ อันนี้น่าจะเป็น อ่า สามต่อห้านะครับ อันนี้คือเตะกลับมาได้เนี่ย มาเซ ได้อีก skill หนึ่งนะ มีโล่ กระทืบ อ่า ได้ ulti พอดี โคตรแรงโคตรแรง ไม่ต้องเก็บเลือด กระทืบยับยับ สายนี้มันยืนนานด้วยนะแล้วก็ได้ damage จากการทำสกอร์ด้วย แต่ว่าความที่อามาโจมันจะเล่นยากตรงที่เราต้องวิวัฒนาการให้ร่างสามก่อนครับ โอ้ยครึ่งหลอด เก็บเลือดเดี๋ยวเก็บเลือดเดี๋ยวนี่ไงล่ะ มันได้ป้อมได้นะถ้าใครอยู่คนเดียวในป้อมนี่คือ ตายเลยเนี่ย โคตรแรงเลยนะ คือถ้าใครจะไปเล่นทีมปุ๊บ เดี๋ยวเมื่อกี้คือกี่ทีวะนะ โอ้โห ถ้าใครเล่นสายนี้ช่ำๆนี่คือโคตรแรง ตายซะ ตายอีกตัวหนึ่ง เก็บหมดจ้า อ้าวแล้วใคร เหลือไว้เนี่ย อุ้ยมันย้อนกลับมาแล้ว ฟาร์มป่าเข้าไปเลยก็ได้นะ พยายามรักษาเกรดให้ได้ประมาณสอง stack นะครับ จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะเวลา fight ลูคาริโอเขาน่าจะแบบ มึนไปแล้วครับน่าจะเมาอะไรทุกอย่าง เฮ้ยไม่ต้องไป ไม่ต้องไป นี่ล่ะ จะขึ้นไปบนนะครับเพราะว่าไม่มีใครกันนะ เอออันนี้เล่นกันอยู่กี่คนเนี่ยสามคนใช่ไหมเนี่ยโอเค ผมไม่แน่ใจว่าเขา เอ เอฟ เค หรือว่า เขายืนอยู่เฉยๆนะครับ เราจะไม่เสี่ยงกดยอมแพ้เด็ดขาดเพราะถ้าเรากดเขาจะกดกันนะดี แล้วเราก็จะไม่ได้รีวิวสักที โอเคเขาไม่อยู่นะครับ เฮ้ยนี่จะลุมเหรอ อันติจะมาแล้วนะ เอาเปล่าเดี๋ยวเปิดก่อนเลยเนี่ย ตายไปหนึ่ง ไปไหนแล้วนะ อือหือ กะจะดักหน้าเขาหน่อย ไม่ต้องไป โอ้ย slow วะ skill เขา slow อ่ะ เฮ้ยเกี่ยวได้อยู่เกี่ยวเกี่ยวได้อยู่ ไงล่ะ สายเตะเจอสาย burst ไปดิ ไม่ต้องตรงต้องเตะแล้ว skill ย้ำๆไปเลย ผมว่าเผื่อสายเนี้ยอาจจะโกงกับสายนั้นปะเนี่ย แต่ก็ต้องลองไปดูใน rank นะครับอาจจะต่างกันก็ได้นะ แต่ผมว่าคงจะได้เล่นยากอะ ลูคาริโอเอ่อยืนทำอะไรครับเนี่ย เอาต่อยแล้ว บอทหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่นะ เรายืนนิ่งไปแล้ว ข้างล่างเขาน่าจะสู้ไม่ได้นะครับเขาน่าจะโดนลุมแล้วเปล่า เกโคกะไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ป่าไม่มีใครฟาร์มเลย อันนี้คือสู้กันไม่ไหว นะเอามาโจมันแค่ไหนกันเชียว มันแอบแอบไปชูอีกแล้วนะ คือที่เห็นเล่นได้นี่ เพราะว่าเขาข้างเขาเล่นไม่ค่อยเป็นเหมือนกันครับ เรื่องเหมือนสามสามอะ กลายเป็นโหมดสามสามไปแล้วครับ เอ เอฟ เค กันหมด ทันเดอร์เกิดนะครับผมจะไม่เปิดแล้วกัน แน่แน่ สิบคะแนนสิบคะแนนของเราอะ ไม่ให้ชูดหรอก ไม่ให้ชูดหรอก สิบคะแนนก็ไม่ให้ เฮ้ยเราดักอามาโจได้นะ อันนี้เขาข้างเขามีอยู่สองคนหรือเปล่าเนี่ย อะไรกันในเกมเนี้ย คิดว่าเรามารีวิวกันเฉยๆแล้วกันนะฮะ โอ้โหกลับไม่ได้ ปิกาจูออกมาเดินแล้วนะครับไม่รู้ว่าคนหรือบอท เราไม่ยอมไงเออ ออกจากเกมก็ไม่ให้ อุ้ยใครเปิดเกมโคกะเหรอ เกมโคกะแอปโซนะครับ ไม่ให้หรอก ได้หมดทุกอย่างเลยเราอะ ไปจ้า สกิลอามาโจนี่มันสามารถ burst ได้เลยนะ อันนี้คือสู้กันอยู่ไปแล้วนะ ผมเตะเขาก็ออกมาไม่ได้ เอาไปไหนวะนะ เนี่ย อามาโจนี่มันจับตัวยากจริงนะ ของรักเราเขาจะตายแล้ว โดนทุกสกิล เขามีคิวคอนอีกคนหนึ่งนะครับน่าจะ อันนี้คือหาย เอ เอฟ เค แล้วครับ เพิ่งมาว่างั้น แบบเกมจะจบแล้วมาเดินสักหน่อยหนึ่ง เฮ้ยชูดได้ด้วยวะ จบแล้วนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอมาโจสาย skill Storm นะครับ เป็นสาย skill นะครับ ไม่ใช่สายเตะนะ เพราะว่าอ่า skill เนี้ยไม่ได้ทำการ buff ตัวอมาโจให้ตีเร็วขึ้นเลยนะครับ จะเป็นการใช้ skill รัวๆมากกว่านะครับ ก็ค่อนข้างเก่งนะครับ สายนี้ เพราะว่ามันก็พิ้วอยู่อะ ทำ ซี ซี ให้ศัตรูได้ด้วยนะครับ ทั้ง slow แล้วก็ stun ได้เลยนะ กดก็ไปลองเล่นได้นะครับ เซตนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็พอเล่นได้นะครับ ใครจะไปลองเพิ่ม damage อีกชิ้นนึงก็ได้นะ damage จะได้เยอะขึ้นนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ